ดวงชะตารายวัน วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ภาพรวม วันนี้ดาวพฤหัสบดี ดาวประจำตัวท่าน โคจรมาพบกับวันศุกร์ แม้จะเป็นดาวศุภเคราะห์ทั้งคู่ แต่ก็มีลักษณะที่ขัดแย้งกันอยู่ลึกๆ ปัญญากับกิเลส เหตุผลกับอารมณ์ วันนี้จึงเป็นวันที่ดีสำหรับการวางแผน การจัดการเรื่องการเงิน และการให้คำปรึกษา แต่คุณอาจรู้สึกขัดแย้งในตัวเอง ระหว่างสิ่งที่ควรทำคือเหตุผล กับสิ่งที่อยากทำคือความสุข ไอเดียสร้างสรรค์จะมีพื้นฐานมาจากความรู้และการวางแผนที่ดี การงาน เป็นวันที่ดีสำหรับการทำงานที่ต้องใช้ความรู้ ความเชี่ยวชาญ การวางแผนระยะยาว หรือการสอนงานผู้อื่น การนำเสนอผลงานจะเต็มไปด้วยข้อมูลและเหตุผลที่น่าเชื่อถือ ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนและเชื่อมั่นในตัวคุณ มีโอกาสได้โปรเจกต์ใหม่ที่ท้าทายความสามารถ แต่การติดต่อประสานงานอาจต้องใช้เวลามากกว่าปกติเล็กน้อย การเงิน การเงินมั่นคงดีมาก มีโอกาสได้รับเงินจากผู้ใหญ่ หรือได้รับผลประโยชน์จากการลงทุนระยะยาวที่เคยทำไว้ เป็นวันที่ดีมากในการวางแผนการเงิน หรือการเจรจาธุรกิจที่ต้องการความน่าเชื่อถือสูง แต่ไม่เหมาะกับการเสี่ยงโชค หรือการลงทุนระยะสั้นที่หวือหวา เพราะคุณจะเน้นความปลอดภัยมากเป็นพิเศษ ความรัก คนโสด มีโอกาสได้พบเจอคนใหม่ๆ ที่มีลักษณะเป็นผู้ใหญ่ มีความรู้ หรือเป็นคนในเครื่องแบบ เช่น ครู อาจารย์ หรือข้าราชการ คนที่เข้ามาจะมีความจริงจังสูง และมองหาความสัมพันธ์ที่มั่นคง แต่คุณอาจจะใช้เวลาในการพิจารณาเขาค่อนข้างนาน คนมีคู่ ความสัมพันธ์อยู่ในเกณฑ์มั่นคง แต่ไม่หวานแหวว อาจจะเน้นการพูดคุยกันเรื่องงาน เรื่องอนาคต หรือการวางแผนครอบครัวมากกว่าการแสดงความรักที่โรแมนติก ความสัมพันธ์ก้าวหน้าไปในทางที่ดี และหนับแน่น สุขภาพ สุขภาพกายแข็งแรงดีตามมาตรฐาน แต่อาจมีอาการตึงเครียดจากการใช้ความคิดมากเกินไป หรืออาการออฟฟิศซินโดรม ควรลุกขึ้นยืดเส้นยืดสายบ้าง สุขภาพใจ จิตใจสงบดี มีเหตุมีผล แต่ลึกๆอาจมีความกังวลใจเกี่ยวกับอนาคต หรือมีความเครียดเงียบๆที่ไม่แสดงออกมา พยายามผ่อนคลายและปล่อยวางบ้าง อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม คืออุปสรรคคือการยึดติดกับหลักการ หรือความเครียดที่มากเกินไป จนทำให้บรรยากาศในการทำงาน หรือความสัมพันธ์ตรึงเครียด และการมองข้ามความรู้สึกของคนอื่น เพราะมัวแต่ยึดถือเหตุผลของตนเอง คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไข การงาน ลองเปิดใจรับฟังความคิดสร้างสรรค์ที่แปลกใหม่จากคนอื่นบ้าง อย่าเพิ่งปฏิเสธ เพราะมันไม่อยู่ในกรอบที่คุณวางไว้ การเงิน อนุญาตให้ตัวเองได้ใช้จ่ายเพื่อความสุขบ้างเล็กน้อย ตามอิทธิพลดาวศุกร์เพื่อลดความตึงเครียด ความรัก พยายามหาเวลาทำกิจกรรมที่ผ่อนคลายร่วมกับคนรัก แสดงความรักด้วยการกระทำที่อ่อนโยนบ้าง ไม่ใช่แค่การพูดคุยเรื่องงาน